แปลนไปหลายเลย จ้า กะสมเฮือนคนบ่ได้อยู่นั่นล่ะพี่น้อง ข้อยก็เลยมาพัฒนา เอาเฮือนนี่ล่ะจ้า เฮือนก็บ่ได้อันนั้นอยู่เนาะก็หนีจากมัน เป็นปี2 ปีแล้วค่ะ มาเห็นเฮือนเจ้าของก็โอ้คิดที่ตนมันอยู่ค่ะ พี่น้องค่ะ สิพัฒนาทุกทุกเดือนค่ะ เป็นการพัฒนาประจำเดือนของข้าเจ้านะคะ นี่ค่ะ เขามาก็เลยบ่ได้อันนั้นอยู่เนาะก็หนีจากมัน เป็นปี2 ปีแล้วค่ะ มาเห็นเฮือนเจ้าของก็โอ้คิดที่ตนมันอยู่ค่ะ พี่น้องค่ะ กะสมเฮือนคนบ่ได้อยู่นั่นล่ะพี่น้อง ข้อยก็เลยมาพัฒนา เอาเฮือนนี่ล่ะจ้า เฮือนก็คิดแล้วก็จังสิเข้ามาค่ะ พี่น้องค่ะ ออกไปให้อยู่ไฮ่อยู่นาก็ออกเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานนี่ล่ะพี่น้อง พุ่นละ ข้อยก็ เห็นพี่น้องเพิ่นกำลังพัฒนาพอดี ก็เลยบอกให้เพิ่นตัดให้ หญ้ายุ่งหน้าบ้านก็ได้เนาะบังเอิญข้อยเข้ามาผัดเป็นมื้ออัน เพิ่นอัน ออกไปให้แล้วเวียกแล้วงานข่อยซะก่อน ปลูกจงปลูกยางก็บ่แปลนไปหลายเลย จ้า ทำอยู่ค่ะ เพื่อนบ้านร่วมบ้านเขาเจ้าก็ดีดีได้อพี่น้องก็เบิ่งแยงซอยกันค่ะ มื้อนี้นะ อันนั้นเพิ่นพัฒนาหมู่บ้านค่ะ เพิ่นเป็นมื้อเพิ่นพัฒนาหมู่บ้านพอดีเลยเพิ่นบ้านอันนี้เพิ่นสิบ้านข่อยนี่เพิ่นออกไปให้แล้วเวียกแล้วงานข่อยซะก่อน ปลูกจงปลูกยางก็บ่บังเอิญข่อยเข้ามาผัดเป็นมื้ออัน เพิ่นอัน กะสมเฮือนคนบ่ได้อยู่นั่นล่ะพี่น้อง ข้อยก็เลยมาพัฒนา เอาเฮือนนี่ล่ะจ้า เฮือน กะสมเฮือนคนบ่ได้อยู่นั่นล่ะพี่น้อง ข้อยก็เลยมาพัฒนา เอาเฮือนนี่ล่ะจ้า เฮือนก็ออกไปให้แล้วเวียกแล้วงานข่อยซะก่อน ปลูกจงปลูกยางก็บ่ทำอยู่ค่ะ เพื่อนบ้านร่วมบ้านเขาเจ้าก็ดีดีได้อพี่น้องก็เบิ่งแยงซอยกันค่ะ มื้อนี้นะ <coughs> โอ้ยพุทโธ จังสี่ล่ะค่ะ พี่น้องค่ะ บ้านก็บ่ได้พัฒนาแปลนไปหลายเลย จ้า คิดแล้วก็จัง สิเข้ามาค่ะ พี่น้องค่ะ ออกไปให้อยู่ไฮ่อยู่นาก็ออกเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานนี่ล่ะพี่น้อง พุ่นละ ข้อยก็ทำอยู่ค่ะ เพื่อนบ้านร่วมบ้านเขาเจ้าก็ดีดีเด้อพี่น้อง ก็เบิ่งแยงซอยกันค่ะ มื้อนี้นะบังเอิญข้อยเข้ามาผัดเป็นมื้ออันเพิ่นอันสมเฮือนคนบ่ได้อยู่นั่นล่ะพี่น้อง มันก็เศร้าไปตามเรื่องนั่นแหละเนาะ ก็เห็นเฮือนก็สิตนอยู่ อ้าว เบิดเวียกเบิดงาน เบิดภาระ อันนั้นเพิ่นพัฒนาหมู่บ้านค่ะ เพิ่นเป็นมื้อเพิ่นพัฒนาหมู่บ้านพอดีเลย เพิ่นบ้านอันนี้เพิ่นสิ บ้านข้อยนี่เพิ่นบ่ได้อันนั้นอยู่เนาะ ก็หนีจากมันเป็นปี 2 ปีแล้วค่ะ มาเห็นเฮือนเจ้าของก็โอ้ คิดสิตนมันอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ ถิ่มไว้อยู่ในบ้านค่ะ เจ้าของก็ออกไปอยู่นาค่ะ ก็ถิ่มไว้อยู่ในชุมชนนี่ล่ะจ้าพี่น้อง อยู่นำน้องอยู่ในบ้านนี่ล่ะ อยู่พุ้นละ โดนแล้วค่ะ 2 ปีกว่าแล้ว ปะบ้านนี่ไว้อยู่นำบ้านนำชุมชนพี่น้องนี่ล่ะค่ะ บ่ได้อันนั้นอยู่เนาะ ก็หนีจากมันเป็นปี 2 ปีแล้วค่ะ มาเห็นเฮือนเจ้าของก็โอ้ คิดสิตนมันอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ อันนั้นเพิ่นพัฒนาหมู่บ้านค่ะ เพิ่นเป็นมื้อเพิ่นพัฒนาหมู่บ้านพอดีเลย เพิ่นบ้านอันนี้เพิ่นสิ บ้านข้อยนี่เพิ่นติดแล้วก็จั่งสิเข้ามาค่ะพี่น้องค่ะ ออกไปไฮ่อยู่ไฮ่อยู่นาก็ออกเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานนี่ล่ะพี่น้อง พุ้นละ ข้อยก็ อันนั้นเพิ่นพัฒนาหมู่บ้านค่ะ เพิ่นเป็นมื้อเพิ่นพัฒนาหมู่บ้านพอดีเลย เพิ่นบ้านอันนี้เพิ่นสิ บ้านข้อยนี่เพิ่นสิพัฒนาทุกทุกเดือนค่ะ เป็นการพัฒนาประจำเดือนของเขาเจ้านะคะ นี่ค่ะ เขามาก็เลยทำอยู่ค่ะ เพื่อนบ้านร่วมบ้านเขาเจ้าก็ดีดีเด้อพี่น้อง ก็เบิ่งแยงซอยกันค่ะ มื้อนี้นะ ก็สมเฮือนคนบ่ได้อยู่นั่นล่ะพี่น้อง ข้อยก็เลยมาพัฒนาเอาเฮือนนี่ล่ะจ้า เฮือนก็ทันละแล้วค่ะ ให้ปลูกยางแล้ว เฮ็ดอีหยังให้แล้ว แล้วจั่งสิเข้ามาค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าเที่ยวไปเที่ยวมามันก็สิบ่แล้วจักเทื่อน่ะนะ ก็เลยเอา เห็นพี่น้องเพิ่นกำลังพัฒนาพอดี ก็เลยบอกให้เพิ่นตัดให้หญ้ายูงหน้าบ้านก็ได้เนาะ อันนั้นเพิ่นพัฒนาหมู่บ้านค่ะ เพิ่นเป็นมื้อเพิ่นพัฒนาหมู่บ้านพอดีเลย เพิ่นบ้านอันนี้เพิ่นสิ บ้านข้อยนี่เพิ่นถิ่มไว้อยู่ในบ้านค่ะ เจ้าของก็ออกไปอยู่นาค่ะ ก็ถิ่มไว้อยู่ในชุมชนนี่ล่ะจ้าพี่น้อง อยู่นำน้องอยู่ในบ้านนี่ล่ะ ถิ่มไว้อยู่ในบ้านค่ะ เจ้าของก็ออกไปอยู่นาค่ะ ก็ถิ่มไว้อยู่ในชุมชนนี่ล่ะจ้าพี่น้อง อยู่นำน้องอยู่ในบ้านนี่ล่ะ อยู่พุ้นละ โดนแล้วค่ะ 2 ปีกว่าแล้ว ปะบ้านนี่ไว้อยู่นำบ้านนำชุมชนพี่น้องนี่ล่ะค่ะ ทำอยู่ค่ะ เพื่อนบ้านร่วมบ้านเขาเจ้าก็ดีดีเด้อพี่น้องก็เบิ่งแยงซอยกันค่ะ มื้อนี้นะ ก็สมเฮือนคนบ่ได้อยู่นั่นล่ะพี่น้อง ข้อยก็เลยมาพัฒนา เอาเฮือนนี่ล่ะจ้า เฮือนก็ สวัสดีจ้าเพื่อนๆมื้อนี้ข้อยก็เข้าบ้านค่ะ พี่น้อง เข้ามากวาดเฮือนกวาดซ่านนี่ล่ะ เฮือนข้อยก็ เห็นพี่น้องเพิ่นกำลังพัฒนาพอดี ก็เลยบอกให้เพิ่นตัดให้ หญ้ายุงหน้าบ้านก็ได้เนาะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆมื้อนี้ข้อยก็เข้าบ้านค่ะ พี่น้อง เข้ามากวาดเฮือนกวาดซ่านนี่ล่ะ เฮือนข้อยก็สมเฮือนคนบ่ได้อยู่นั่นล่ะพี่น้อง มันก็เศร้าไปตามเรื่องนั่นแหละเนาะก็เห็นเฮือนก็สิตนอยู่อ้าวเบิดเวียกเบิดงาน เบิดภาระ สวัสดีจ้าเพื่อนๆมื้อนี้ข้อยก็เข้าบ้านค่ะ พี่น้อง เข้ามากวาดเฮือนกวาดซ่านนี่ล่ะ เฮือนข้อยก็ ถิ่มไว้อยู่ในบ้านค่ะ เจ้าของก็ออกไปอยู่นาค่ะ ก็ถิ่มไว้อยู่ในชุมชนนี่ล่ะจ้าพี่น้อง อยู่นำน้องอยู่ในบ้านนี่ล่ะเพราะว่าเวียกไร่อยู่แต่นาเนาะเวียกไร่เวียกนาก็อยู่แต่ไร่อยู่แต่นาเนาะข้อยก็เลยมื้อนี้ถือโอกาสเข้ามาเฮือนมาซ่านมาเมี้ยนสิ่งเมี้ยนของพี่น้องเอ้ยทำอยู่ค่ะ เพื่อนบ้านร่วมบ้านเขาเจ้าก็ดีดีเด้อพี่น้องก็เบิ่งแยงซอยกันค่ะ มื้อนี้นะทำอยู่ค่ะ เพื่อนบ้านร่วมบ้านเขาเจ้าก็ดีดีเด้อพี่น้องก็เบิ่งแยงซอยกันค่ะ มื้อนี้นะอยู่พุ่นละ โดนแล้วค่ะ2 ปีกว่าแล้ว ป้าบ้านนี่ไว้อยู่นำบ้านนำชุมนำชนพี่น้องนี่ล่ะค่ะ ก็สมเฮือนคนบ่ได้อยู่นั่นล่ะพี่น้อง ข้อยก็เลยมาพัฒนา เอาเฮือนนี่ล่ะจ้า เฮือนก็ อันนั้นเพิ่นพัฒนาหมู่บ้านค่ะ เพิ่นเป็นมือเพิ่นพัฒนาหมู่บ้านพอดีเลยเพิ่นบ้านอันนี้เพิ่นสิบ้านข้อยนี่เพิ่นออกไปให้แล้วเวียกแล้วงานข้อยซะก่อน ปลูกจงปลูกยางก็บ่ออกไปให้แล้วเวียกแล้วงานข้อยซะก่อน ปลูกจงปลูกยางก็บ่ทำอยู่ค่ะ เพื่อนบ้านร่วมบ้านเขาเจ้าก็ดีดีเด้อพี่น้องก็เบิ่งแยงซอยกันค่ะ มื้อนี้นะเพราะว่าเวียกไร่อยู่แต่นาเนาะเวียกไร่เวียกนาก็อยู่แต่ไร่อยู่แต่นาเนาะข้อยก็เลยมื้อนี้ถือโอกาสเข้ามาเฮือนมาซ่านมาเมี้ยนสิ่งเมี้ยนของพี่น้องเอ้ยทำอยู่ค่ะ เพื่อนบ้านร่วมบ้านเขาเจ้าก็ดีดีได้อพี่น้องก็เบิ่งแยงซอยกันค่ะ มื้อนี้นะกิจแล้วก็จังสิเข้ามาค่ะ พี่น้องค่ะออกไปให้อยู่ไฮ่อยู่นาก็ออกเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานนี่ล่ะพี่น้อง พุ้นละ ข้อยก็ เห็นพี่น้องเพิ่นกำลังพัฒนาพอดี ก็เลยบอกให้เพิ่นตัดให้ หญ้ายูงหน้าบ้านก็ได้เนาะ <coughs> โอ้ย พุทโธ จั่งซี้ล่ะค่ะ พี่น้องค่ะ บ้านก็บ่ได้พัฒนาพี่น้อง แต่ว่าบ้านข้อยก็บ่เป็นหยังดอกค่ะ บ้านมันเป็นหมู่บ้าน อันแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองอยู่มีคุณธรรม เพราะว่าเวียกไฮ่อยู่แต่นาเนาะ เวียกไฮ่เวียกนาก็อยู่แต่ไฮ่อยู่แต่นาเนาะ ข้อยก็เลยมื้อนี้ถือโอกาสเข้ามาเฮือนมา